นักข่าว เอาความต้องการของหลิวจงอี้ไปถามผบ.ตร.
ค่ะ
พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรบิ๊กต่าย
บิ๊กต่าย ตาย อืม
นักข่าวถามถึงสิ่งที่หลิวจงอี้เขา request มา รื้อสะพานโจร
อืม
เผาสะพานโจรทิ้งให้หมด
เอออย่าให้เหลือซาก
ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ต
ตัดเน็ต
ตัดเส้นทางการเงิน
อืม
ระหว่าง7เมืองบาปกับประเทศไทย
อืม
ผบ.ต่าย แกก็
ไปดูเอง
ร่ายยาว แต่เมื่อไล่มาถึงเรื่องไฟ
ถามถึงเรื่องไฟ ไปดูไหมว่าตอบไง
เกิดอะไรขึ้นและแกตอบอย่างไรคำตอบของแกเรื่องตัดไฟทำให้คนสะดุ้งกันทั้งประเทศเลย
อ่ะงั้นไปฟังกันเองแล้วกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เสาสัญญาณเนี่ยเราพบว่า มีเสาสัญญาณ ที่น่าจะเชื่อว่าเป็นการให้สัญญาณไปกับ เพื่อนบ้านนะครับก็มีการประสานงานกันแล้วก็ยกเลิกล้มเสานะครับแล้วก็หันกลับมาให้คนไทยใช้ไปหลายจุดแล้วซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างที่ดำเนินการต่อเนื่องไปนะครับในเรื่องนี้เพื่อตัดเส้นเลือดในเรื่องของการใช้แต่ข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยเรื่องไฟฟ้านะครับ ทราบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวการใช้เครื่องปั่นไฟ ในไฟของทางราชการไทยเนี่ยตอนนี้เรายังไม่พบนะครับ
แล้วเขาปั่นไฟจากไหน
ผบ.ตร.ประเทศไทยพูดเต็มปากเต็มคำกล้าพูด บรรดาเมืองบาปทางฝั่งเมียวดี รวมถึงท่าขี้เหล็กปั่นไฟใช้
อืม
ไม่พบข้อมูลว่า ใช้ไฟจากทางราชการประเทศไทย
อ้าว
ถ้าผบ.ต่ายพูดอย่างนี้แสดงว่ารองผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ให้สัมภาษณ์ที่แถลงข่าวใหญ่โตมโหฬารเมื่อวานก็โกหก
ไม่โกหกเขามีสัญญา
ก็รองผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาแถลงเมื่อวานเขาเปิดชัดเจน
5 จุด
เขาขายไฟจากฝั่งประเทศไทยไปทางเมียนมารวม5จุดด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ขายไปทางรัฐมอญพญาตองซู1จุดขายไปท่าขี้เหล็ก2จุดขายไปที่เมียวดี2จุด
ค่ะ ค่ะ มีสัญญาค่ะ
เสา มีเสาไฟมีสาย ส่งไฟแรงสูงข้ามพรมแดนไปทางฝั่ง
สายสื่อสาร อืม
เมียนมา
อืม
ปรากฏว่าผบ.ต่ายบอกว่า บรรดาเมืองบาปปั่นไฟใช้เอง
ยังไม่พบข้อมูลไฟจากไทย
ยังไม่พบข้อมูลว่าซื้อไฟจากทางราชการประเทศไทยไปใช้
ซื้อไฟจากไทย
เอ้าถ้าเช่นนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโกหกเหรอครับ
เขามีสัญญา
ผมชักงง
อืม